สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Big Muscle GoAway วันนี้พี่วิทย์พาทุกคนมาที่นี่ เห็นไหมป้าย ข้าวมันไก่ สดใสปิ้งปิ้งปิ้งตอนนี้พี่วิทย์พาทุกคนมาอยู่ตรงบริเวณถนนติวานนท์ครับอยู่ฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีติวานนท์ทุกคนอยู่ตรงป้ายรถเมล์นี่เดี๋ยวไปที่ร้านกันร้านข้าวมันไก่ซึ่งเมื่อก่อนนี้เขาเปิดเป็นรถเข็นทุกคนแล้วก็พี่วิทย์ได้เคยคุยกับทางเจ้าของร้าน เอ่อมียูทูบเบอร์ดังๆหลายๆคนมาที่นี่กันเลยไม่ว่าจะเป็นพี่วินติ๊กต่อตอนะแล้วก็เอ่อ นั่นแหละอีกหลายคนเลยทุกคนที่พีทอีทแหลกก็มาเดี๋ยววันนี้พี่วิทย์จะพาทุกคนมาชิมข้าวมันไก่ร้านสดใสปิ้ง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 กันเออดูว่าเป็นยังไงต้องบอกเลยว่าที่นี่ เออถ้าใครทานไม่จุกเหมือนพี่วิทย์นะอย่าสั่งเยอะ อย่าสั่งเยอะอ่าอย่าสั่งเยอะอันดับแรกเลยของที่นี่ให้จุใจให้เยอะมากสายกล้ามเนื้อนี่พี่วิทย์พามาเจอหน้าร้าน นี่ นี่สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้พาเพื่อนๆมากินข้าวมันไก่สดใสปิ๊งปิ๊งปิ๊ง แล้วดูดูหน้าพ่อค้า นี่ทำไมหน้าใสปิ๊งอย่างเงี้ยอยู่กับเตาแล้วไอ้อยู่กับค้าขายของแล้วร้อนเนาะ
ใช่ครับ
แล้วดูหน้าพี่วิทย์ โอ้โคตรร้อนเลยต้องบอกว่ามาช่วงประมาณบ่ายสองโมงทุกคนร้อนจ้ากเลยที่นี่เขาเปิดตั้งแต่เช้านะแล้วก็ของหมดไวทุกคน
เปิดเวลาใหม่ครับ สิบโมงครึ่ง
อ่าเปิดสิบโมงครึ่งทุกคนแล้วก็
สิบโมงครึ่งถึงสี่ทุ่ม
สี่ทุ่มอ่า
หมดก่อนเก็บก่อน
ต้องบอกว่าวันนี้วันนี้พี่วิทย์มามาสั่งก็ไม่ไม่ทานไก่ทอดอ่าเดี๋ยวพี่วิทย์จะลองเอ่อข้าวมันไก่ธรรมดาให้ทุกคนได้ชิมกันต้องบอกว่าพี่วิทย์สั่งมันทุกไซส์ของจานมีตั้งแต่เท่าไหร่นะพี่
สามสิบ
อ่า
สามสิบห้า แล้วก็สี่สิบครับ
สี่สิบ
ธรรมดาพิเศษจัมโบ้
อ่าต้องบอกได้เลยว่าธรรมดาลองก่อนเพื่อนๆอย่าดูถูกธรรมดาแค่สามสิบบาทใช่ไหม
ใช่ครับ
โคตรเยอะแล้วอ่ะพี่วิทย์วันนั้นพี่วิทย์มาต้องบอกพี่วิทย์มากินที่นี่สองครั้งละครั้งนี้ครั้งที่สามก็เลยขออนุญาตถ่ายทำด้วยสั่งสี่สิบบาทใจร้อนออกจากฟิตเนสกินไม่หมดทุกคน กินไปได้แค่จานเดียวข้าวก็เยอะไก่ก็แยะเดี๋ยวไปดูกันว่าหน้าตาเป็นไงพี่วิทย์สั่งมาแล้วทุกคนเดี๋ยวไปดูกันที่โต๊ะครับ พี่วิทย์มีข่าวดีสุดพิเศษมาบอกไอรอนเทคเตรียมความสะดวกสบายให้เพื่อนๆแล้วนะครับสามารถมาที่โชว์รูมไอรอนเทคทุกสาขาทั่วประเทศมีสินค้ามากมายกว่าร้อยรายการมีพนักงานคอยให้คำแนะนำและบริการอย่างใกล้ชิดแล้วพบกันนะครับเพื่อนแล้วก็นี่คืออาหาร ข้าวมันไก่ร้านสดใสปิ้งปิ้งปิ้งต้องบอกว่าร้านนี้ไม่ธรรมดาครับทุกคนยูทูบเบอร์แล้วก็ตอตอก็มาหลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นจากทางน้องวินแล้วก็ รู้สึกจะเป็นน้องปันโป้งก็เคยมาแล้วก็ เอ่อพี่พีทที่แหลกก็มาอ่าเพราะฉะนั้นร้านนี้มีจุดเด่นมีจุดดีอะไรบ้างพี่วิทย์บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาแล้วก็ข้าวมันไก่เขาเนี่ยดูปริมาณ พี่วิทย์สั่งมาสามไซส์ให้ทุกคนได้รับชมกันนี่อันนี้สามสิบ นี่สามสิบบาท สามสิบบาทเองทุกคนบอกว่าอันนี้คือจานเริ่มต้นนะไซส์เริ่มต้นไม่ธรรมดาแล้วทุกคนแล้วก็ มาสามสิบห้าบาทนี่ต้องบอกว่าอันนี้พี่เขาให้ ปริมาณเท่านี้จริงๆเนี่ยปริมาณเท่านี้ก็คือไม่ได้แบบเฮ้ยคนมาถ่ายทำให้ปริมาณพิเศษนะเปล่านี่ร้านนี้ไซส์สี่สิบจัมโบ้ ไซส์เขาเรียกอะไรมนุษย์กล้ามอย่างพี่วิทย์กินเห็นไหม เยอะทีเดียวทุกคน พี่วิทย์สั่งมาสามจานก็น่าจะกินไม่หมดแล้วเพราะว่า ยัดแล้วล่ะถึงขั้นนั้นแล้วต้องบอกว่าเนื้อไก่แกไม่มีไม่มีการตีให้แบนๆแล้วก็เอามาวางมันโต๊ะมันจานนะแกสับมาชิ้นหนาๆแล้วก็มีความฉ่ำใช้ได้เลยทุกคน ก็ข้าวมันไก่ที่นี่ถือว่ารสชาติไม่ขี้เหร่พี่วิทย์พูดอย่างนั้นแล้วกันอร่อยทีเดียวอ่าอร่อยทีเดียวแล้วก็ให้ปริมาณที่เยอะมากอันนี้ เอ่อเหล่ายูทูบเบอร์แล้วก็หลายๆคนก็ได้มาทำคอนเทนต์กันก็เป็นรางวัลการันตีเลยที่ได้แอบคุยกับทางพี่เจ้าของร้านก็คือพี่วินเอ่ยพี่พีทเอ่ยน้องปันโป่งเอ่ยอ่าแล้วก็พี่วิทย์ก็มาขาดเฮียยงตามมาได้นะนักกล้ามหมื่นแคลอ่ายังไงฝากติดตามด้วยครับนักกล้ามหมื่นแคลเห็นแล้วอยากจะมาทานก็ติดต่อพี่วิทย์ได้ วันขอลองเลยอันนี้ต้องบอกว่าน้ำจิ้มก็ใส่เครื่องเอาเองนะทุกคนที่เจ้าของร้านเขาทำสูตรน้ำจิ้มของเขาไว้แล้วก็ผสมขิงผสมพริกเองเลย อยากกินมากน้อยแค่ไหน ปั๊บพี่วิทย์กินสี่สิบบาทเลยกินไม่หมดหรอกอันนี้ชิมให้เพื่อนได้รับชมแล้วกันคือวันนี้วัน จริงๆพี่วิทย์ใกล้ที่จะต้องไปแทนซาเนียนะทุกคนตอนนี้ก็ทำเขาเรียกอะไร เอ่อบริหารร่างกายหนักแล้วก็ดูแลเรื่องการกินค่อนข้างเยอะก็คือจะทำให้ร่างกายมันลีนขึ้น อ่าลีนขึ้นแล้วก็ขึ้นเขาจะได้ไม่เป็นภาระให้กับ เอ่อร่างกายมากเกินไปเพราะว่ากล้ามเนื้อที่เยอะเกินไปหรือน้ำหนักตัวที่เยอะเกินไปอ่ะมันมีผลนะเรื่องการ ปีนเขาเดี๋ยวมันจะเหนื่อยก่อนไม่ใช่อะไรกล้ามเนื้อบางทีก็ไม่จำเป็นนะทุกคนเพราะงั้นตอนนี้พี่วิทย์ก็พยายามที่จะทำให้กล้ามเนื้อมันชัดที่สุดเท่าที่จะทำได้ในสไตล์ของเขาเรียกอะไร เอ่อสายธรรมชาติตามที่พี่วิทย์ไปครับวันที่สิบหกเดินทาง อืม อืม ต้องดูน้ำซุป <laughs> มาเป็นกระมัง ก็บอกนี่น้ำซุปที่เขาใส่กระดูกมาให้เพียบเลยกระดูกติดเนื้อทุกคน กินยังไงไหว อืม มีเครื่องในชิ้นโต พี่วิทย์เพิ่งไปที่ภูเก็ตมานะทุกคนแล้วก็ไปกินโฟกามาโฟกาโคตรอร่อย กินแบบโฟกาเต็มๆคำมาครั้งนี้ครั้งแรกในชีวิตอร่อยจังจะหมดค่าใช้จ่ายไปบานไทยเลยนะ ดีว่า เอ่อทีมของ ด้านฝรั่งเขาเลี้ยงเรา นะ ตับโตๆทุกคน อือหือ นี่ตั้งทิ้งไว้ตั้งนานแล้วยังฉ่ำยังนุ่มเลย อร่อย อืม เดี๋ยวพี่จะสั่งน้ำมันหน่อย พี่เอากำไรจากไหนมาเนี่ย มีกำไรนะ มีขายถูกเวอร์
มีพี่เน้นขายเยอะ
อืมงั้นขายเยอะนะ คือคุณภาพไม่ขี้เหร่ทุกคนอร่อยแล้วก็เนื้อไก่ไม่กระด้างไม่แห้ง คือใช้ได้เลยอ่ะ อันนี้พี่วิทย์ก็ สไตล์เล่าไปบ่นไปที่แบบจริงใจแล้วก็เรียวๆนะทุกคนสัมผัสยังไงก็บอกอย่างนั้นไม่มีการอวยไม่มีการช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้นเลย สัมผัสได้ว่าอร่อยก็บอกว่าอร่อยเผื่อเพื่อนๆมาตามมาทานกันก็จะได้ไม่ผิดหวังอันนี้ก็พี่วิทย์บอกว่าที่ไม่ขี้เหร่กับราคานะทุกคนบอกได้เลยว่า ในย่านนี้สู้ได้หมด อืม เสียดายวันนี้ไม่มีข้าวไก่ทอด งั้นพี่วิทย์ก็สั่งมาให้ดูอีก พี่สั่งมาสามจาน หมดไปร้อยนิดๆเองทุกคน โคตรถูก ไปเดี๋ยวพี่วิทย์เป็นไทม์แลปแล้วกินหมดไม่หมดลุ้นกันทุกคนสามจานเนี้ยสามสิบสามห้าสี่สิบ ไทม์แลปครับ โอเคทุกคนเรียบร้อยหลังจากที่พี่วิทย์ทำแลบให้ดูแล้วก็เป็นอย่างที่เห็น กินจริง อิ่มแล้วไม่หมดทุกคน <coughs> สามจานพี่วิทย์กินไปได้จานเดียวแล้วก็ลวกเอาเนื้อ มาไว้เป็นจานเดียวนะครับทุกคนข้าวไม่หมด แล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่พี่วิทย์กำลังไดเอทด้วยทุกคนก็พยายามจะลีนชัดที่สุดเบาที่สุดเพื่อที่จะไปปีนเขาคิริมันจาโรกับน้องมาเมียนเน็ตยังไงก็ฝากติดตามคอนเทนต์ในช่องน้องมาเมียนเน็ตด้วยแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับทุกคนอันนี้คือส่วนหนึ่งนะจริงๆมีไก่ทอดไก่ทอดมีอีกหลายอย่างแต่ว่าพี่วิทย์มาช่วงบ่ายหมดไปแล้วก็เสียดายไม่ได้เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันแต่ว่าสำหรับข้าวมันไก่ผ่านพี่วิทย์ให้ผ่านเลยในราคาประมาณนี้นะสามสิบ สามห้า สี่สิบจัมโบ้สี่สิบก็ไม่หมดทุกคนขนาดพี่วิทย์ตัวใหญ่กินจู่ๆนะสำหรับคนที่มาอุดหนุนร้านนี้นะไก่ไก่เอ่อปิ้ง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 เนี่ยพ่อค้าหน้าใสๆที่ฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีติวานนท์ถนนติวานนท์นะทุกคนถ้าจะตามมากินก็บอกได้เลยว่าอย่าผีผามสั่งนะเอาแบบ size mini ก่อนสามสิบก็น่าจะ ให้ลองชิมดูทุกคนบอกได้เลยว่าเยอะไม่น้อยทีเดียว แล้วก็ถ้าเกิดใครกินจุสไตล์พี่วิทย์ก็สี่สิบบาทจัมโบ้พอแล้ว จุกไม่เหลือทานไม่หมดด้วยนี่ ประมาณนี้ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับยังไงก็ฝากคอนเทนต์ต่างๆพี่วิทย์ด้วย แล้วก็เอ่อในช่องน้องมันเมเน็ตด้วย เร็วๆนี้พี่วิทย์ก็จะเอาศักยภาพร่างกายที่สมบูรณ์ที่สุดไปโชว์ให้กับ เอฟ ซี ไปสร้างสีสัน แล้วก็สร้างความบันเทิงให้กับแฟนคลับช่องน้องมันเมเน็ตด้วย แล้วก็มาอุดหนุนร้านที่เขาได้บิ๊กซีติวานนท์ครับฝั่งตรงข้ามมีที่จอดรถด้านข้าง แล้วก็จอดในบิ๊กซีก็เดินข้ามฝั่งมามาอุดหนุนร้านนี้ก็ได้ บอกได้เลยว่า เอ่อขายถูกแล้วก็ อร่อยถูกและดีทุกคนมีอยู่จริง ยังไงมาอุดหนุนร้านกันเยอะๆครับไปละทุกคนบ๊ายบายขอบคุณครับไปติดตามรับชมคลิปต่อๆไปด้วยครับ เออ บอกได้อย่างคำเดียวจุก
ไม่หมดแน่นะไม่ได้มีจุดสามดาว